ผมก็จะมาเล่นเกมของแคทบูนะ ซึ่งจะเล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสองเลย ในวันนี้นะผมจะจะไม่ใช้อาวุธอะไรทั้งสิ้นนะ ฮะอืมไปเลย ใช้แต่ระเบิดนี่แหละ กำจัดกำจัดมันระเบิดกำจัดมัน ระเบิดกำจัดมันระเบิดกำจัดมัน กูตายแน่เลย ไม่เพิ่งนะวิ่งไปจุบเก็บ มาเราก็จะมาเอาอาวุธจากแคทบู บูก่อนนะ เอาของเอาของข้างหลังไปเอา ของข้างไป ของข้างๆหรือเปล่า เอาไปคน what what the เราจะรอดจากวิธีที่ของที่นี่นะครับผม ซึ่งอันนี้คือโอเคนะครับ ห้ามลงไปตรงนั้นเด็ดขาด ขาด แคทบัวเอ้ยเฮียกู อืม อืม รอ อี พี สอง อี พี สองมาแล้ว นะเราไปเล่น อี พี สองต่อเลยดีกว่าไป let's go อี พี สองก็จะเป็น นี้นะโอเคเข้าไปเลยซึ่งผมก็เพิ่งโหลดมาเกมนี้ เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เองไง พอมามาเล่นเกมแคทบูฮะ เมื่อกี้มันตัวอะไรวะ โอเคช่างมันก่อนเธอเธอ เธอน่ะ แคทบูครับแคทบูแคทบูน่าจะเป็นบอสในตัวกากวันด่านนี้แล้วนะ กาก กากจริงๆเป็นไงล่ะมึงกากมากไหมล่ะ เออเฮ้ยยังไม่ตายอ่ะ อยากไปไหนเนี่ยเว้ย โอ้ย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 อยากอยาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมเอาระเบิดไป
ไปนู่นนะ มาเลยดิ ไปดิมา
เฮ้ย อยากปิงเลย อืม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  โอ้ยนี่ขนาดนี้แล้วยังไม่ตายอีกเนี่ย ไอ้เจ้าบอสบอสบอสแคทแคทแมงมุม ไอ้สารมันมาแล้วสิมันจะยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะ
อะไรหรอ
เย้เลยสุด
ไม่รู้
เออดาบโคตร make sense เลยเว้ยมึงดูกูโคไมเคิลแจ็คสันด้วย ยังไม่จบอีกแหละโอเคกูไปข้างล่างก็ได้ มึงดูเลือดกูด้วยมึงเกรงใจเลือดกูด้วย มึงเกรงใจเลือดกูด้วยดีครับ เสียเสียงดังเฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย เสียงเกือบหมดแล้วเนี่ยนี่ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอันนี้มันบอสผีเดินด่านแรกแล้ววะ เอาอยากกินอยากกินอยากกินก็ยัดปากไปนะ ผักตกลงไป ตกลงไปซะแต่กูไม่ยอมกูจะลงไปติดตามมันข้างล่าง ทำไปทำไม ไม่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 มันใกล้ผ่านนี้แล้วมันใกล้ผ่านนี้แล้วไอ้คืนกับหลังอ่ะแปะแก ไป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 จ่าย What the fuck's that? Fuck fuck it. โอ้ยเสียงดังเฮ่ๆเลยนี่วะ โอ้ยพี่สันอยากเล่น อยากเล่นมากเลยเจ้า นี่จบแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่มีธง ยังไม่มีธงเลย ถ้าเสียงมันดังนะก็ต้องขอโทษด้วยด้วยนะ ว้าวกูยังใจดีใน เอฟเฟกต์ไฟ โอ้เอฟเฟกต์ไฟ อลังการงานสร้าง ใครอยากเล่นก็ไปเล่นนะที่แคทบลู เกมนี้นะเป็นแอป ก็พิมพ์ง่ายๆนะ <laughs> จริงๆผมไม่ได้พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษนะผมพิมพ์ชื่อภาษาไทยแอปเล่นเกมสร้างเกม ค่อยเลื่อนแล้วค่อยเลื่อนไปดูที่ช่องแคทบลูได้นะใครยังใครยังไม่เข้าใจ เราใช้คำว่าอันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยว ไปดูช่องแคทบลูก่อน What the อะไรฟะเนี่ย โอเคครับ เพื่อนโทรมาอีกแล้วจบคลิป